สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน RECU ที่รักทั้งหลาย วันนี้วันที่ 11 ธันวาคม นะครับจะขึ้นวันที่ 12 วันที่ 11 นี้เป็นวันที่นะครับเรา วันหยุดทดแทนนะครับ วันที่ 10 คือเป็นวันแห่ง ประชาธิปไตยเขาพูดอย่างนั้นนะครับ จะเห็นวันนี้ผมจะพูดเรื่องนี้ครับวันหยุด วันศุกร์ผมจะพูดเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจเรื่อง macro problem ประเทศไทยกำลัง tackle เรื่องโควิดดีพอสมควรแล้ว แต่เรื่องเศรษฐกิจยังเหนื่อยอยู่เหมือนอเมริกา แล้วผมพูดหลายทีแล้วว่าต้องกระตุ้นระยะยาว ระยะกลางระยะสั้น วันนี้จะพูดถึงการกระตุ้นระยะสั้นเป็นพิเศษด้วย นะครับว่าจะทำไง กระตุ้น 4 ระดับนะครับ ไปเปิดดู YouTube อาจารย์มานพระยะยาวต้อง infrastructure รถไฟฟ้าหัวจรวดแล้วไประยะกลางต้องเปลี่ยน structure ของการผลิต เปลี่ยนเป็นรถ EV Electrical Car ทั้งประเทศไม่ให้เข้าเมือง ขอบพระคุณรัฐบาลเอาไปทำแล้ว อีกอันเปลี่ยน structure เรื่องการผลิตด้านเกษตร back to basic ที่พระเจ้าอยู่หัวศาสตร์พระราชาเนี่ย เพราะฉะนั้น structure ในการผลิตเราจะปรับในช่วงกลาง ช่วงสั้น แล้วก็ผมก็แนะนำว่าให้นำผู้ที่ตกงานเข้าไปเรียนหนังสือต่อ เรื่องวิชาชีพนะ2 ปีเลยเป็นทุนรัฐบาลเรียนวิชาชีพ ยาวกลางสั้น วันนี้จะพูดเรื่องการสั้นเป็นพิเศษ นะครับ สิ่งที่ผ่านมาคือเราต้องการกระตุ้นแรงๆระยะสั้น สั้นอย่างนั้นคือต้องการเห็นผลภายในปีนึงนะครับ ระยะสั้นจริงๆอาจจะ2 ปีเนี่ยปีนึงทำไมให้ได้ ที่ผ่านมาเราพบว่าการท่องเที่ยวเราแข็งมากๆ ที่ผ่านมาจะเห็นว่าโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลใช้ได้ผล เราจะเห็นว่าโครงการที่เราหยุดระยะยาวนะครับ หยุด 3-4 วันซ้อนๆเนี่ยเงินหมุนเวียนดีเหลือเกิน นะครับ ไทยเที่ยวไทยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ ห้ามไปเที่ยวต่างประเทศ ไทยเที่ยวไทยใช้ของไทยกินของไทย เอาก่อนนี่ concept อันนี้ นี่ไทยเที่ยวไทย ปีแล้วที่แล้วคนไทยเที่ยวไทย 114 ล้านทริป ฝรั่งเที่ยวไทย 38 ล้านทริป แต่ไทยเที่ยวไทยเนี่ยใช้จ่ายเงินและเวลาเนี่ยน้อยไป เพราะฉะนั้นเราเอาตัวนี้มาจับผสมกันที่ เราอยากให้คนไทยเที่ยวมากขึ้น ต้องมีวันหยุดต่อเนื่องยาวมากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเสนอคือโครงการ เร่งด่วน กระตุ้นเร่งด่วน ให้ใช้คำว่า 4 ททหาร ไทย เที่ยว ทั่วไทย เติมคำว่าทั่วอีกนะ ไทยเที่ยวไทย3ทีนี่ไทยเที่ยวทั่วไทย เมืองรองเมืองสองเมืองสามได้ประโยชน์หมดครับวิธีทำง่ายนิดเดียว ไม่ได้ใช้เงินนะครับ ใช้วิธีการนโยบายเรื่องการเงินครับ อย่างเดียวครับ 1. ให้รัฐบาล หยุดวันศุกร์ปลายเดือนทุกปลายเดือนเป็นวันหยุดราชการทุกคนไม่ต้องทำงาน เพราะฉะนั้นเราจะมี3 long weekend จะศุกร์เสาร์อาทิตย์ คนไทยจะใช้วันท่องเที่ยวศุกร์เสาร์อาทิตย์ หยุด ราชการโดยเฉพาะยิ่งเดือนธันวาคมเนี่ยคนหยุดอยู่แล้ว หยุดปลายธันวาคม 3 วันก็เป็น long weekend ทันทีแล้วนะครับ เรื่องแรกนะครับ พอ long weekend เสร็จแล้วคนก็เริ่มเดินทาง เอาโครงการครึ่งต่อครึ่งของรัฐบาลมา โรงแรม ออกครึ่งรัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่งนะครับ เดินทาง เรือบิน รถไฟ นะครับรถขนส่ง เรือเมล์อะไรที่เป็นสาธารณะลดครึ่งหนึ่ง นะครับ ขึ้นทางด่วนลดครึ่งหนึ่งนี่คือกระตุ้นทำให้คนเดินทาง คนจะเดินทางหนึ่ง ค่าโรงแรมสองค่าเดินทาง อันที่สามเรื่องกินอยู่เนี่ยให้เป็นไปตามปกติ เพราะฉะนั้น ถ้าจะเร่งด่วนกระตุ้นแรงๆคือ ไทยเที่ยวทั่วไทยด้วยการมีวันหยุดวันศุกร์ปลายเดือน อีกหนึ่งวันที่จะต่อเสาร์อาทิตย์เป็น long weekend สองเอาโครงการครึ่งต่อครึ่งมาต่อให้คน มาเที่ยว โรงแรมก็ลดครึ่งราคา การเดินทางก็ลดครึ่งราคานะครับนี่สองตัวนะครับทำให้คนไทยเดินทางมากขึ้นนะครับ ในปลายเดือนนี้ ถ้าเป็นไปได้อีกอันหนึ่ง ศุกร์เว้นศุกร์ครับ นี่ศุกร์ปลายเดือนนะครับ ศุกร์กลางเดือนให้ work at home ผมพูดราชการ alone นะครับ ไม่ต้องไปแตะเอกชนครับ ราชการ alone เนี่ยกทมมีราชการอยู่เกือบ 400,000 คนนะครับ ดูสิครับ รัฐบาลทั้งหมดมีตั้งเกือบกี่ล้านอ่ะปาเข้าไปนะครับ เยอะแยะหมด ไม่ทำงานอยู่แล้ว แล้วเราพิสูจว่าที่ผ่านมาน่ะ work at home ได้ผลเหมือน work at the office เหมือนกันเลยครับ ไม่เสียหายเลยเลย แล้ววันหยุดพิเศษเนี่ยถ้าเราไม่ให้หยุดวันศุกร์เขาก็หยุดกันอยู่แล้ว มีหยุดเสาร์อาทิตย์ไปขอใช้วันหยุดที่ตัวเองมีปีละ 21 วันหยุด หยุดมันซะเลย เพราะนั้นโครงการเร่งด่วนกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยวคือไทยเที่ยวทั่วไทย วันศุกร์ ปลายเดือนหยุดราชการ นะครับ วันศุกร์กลางเดือน work at home นะครับ เอาโครงการครึ่งต่อครึ่ง นะครับ โรงแรมลดครึ่งราคามาแชร์กับรัฐบาล 2. เรือบินการเดินทางลดครึ่งหนึ่งท่านเชื่อไหมครับ การเดินทางปีนี้นะคนไทยจะเที่ยวไทยมากขึ้น ปีที่ผ่านมาคนไทยเที่ยวไทยปีละ 2.5 ครั้งต่อคน ถ้าทำงี้ขอเพิ่มไปอีกเท่าหนึ่ง 5 ครั้งนะครับ2 เดือนเที่ยวครั้ง2 วันไปเยี่ยมยงเยี่ยมญาติ เชื่อไหมครับเศรษฐกิจจะหมุนเวียนดีมากขึ้น เพราะการท่องเที่ยวเป็นการกระจายรายได้ที่ดีที่สุด คนในท้องถิ่นก็ขายอาหารได้ทุกอย่างหมดนะครับ ลงทุนน้อยที่สุด นะครับ ไป เสนอท่านรัฐบาลซะท่านปวดหัวอยู่กับชู3 นิ้วอยู่นะอดทนครับ ผมต้องขอบคุณผู้ใหญ่รัฐบาลอดทนเข้าไว้ครับ ที่อะไรนะครับ ชู3นิ้วเราแต่งตัวเป็นผู้หญิงจากผู้ชายจากเป็นผู้หญิงอีกโอ้ไปกันใหญ่แล้วครับ นี่ครับวัยเด็กพลังเยอะเหลือเกินอยู่กับเขา ประคับประคองให้ประเทศอยู่ได้นะครับสมานฉันท์ไม่ได้ก็สมานฉันท์เท่าที่ได้ อดทนก็ไว้รอเวลามันเปลี่ยนผ่านไปนะครับประเดี๋ยวพอพวกนี้เป็นผู้ใหญ่ก็กลับมาดู โอ้โหเราทำได้ยังไงใช่ไหมครับเนี่ยครับแล้วก็ เดี๋ยวนี้ต้องระวังตัวครับไปคอมเมนต์มากเดี๋ยวทัวร์ลงนะครับผมก็สงสารคุณบรรยงพงษ์พาณิชย์นะครับ พอไปแสดงความเห็นส่วนตัวหลุดไปนิดเดียวครับทัวร์ลงก็ขอให้อดทนนะครับใครก็ตามที่อยู่นี้ต้องอดทนรวมทั้งอาจารย์มานพด้วยพูดผิดไปก็ทัวร์ลงผมได้นะครับผมจะอดทนไว้นะครับผมพยายามไม่แตะในรายละเอียดพยายามพูดถึงภาพรวม จงเคารพ ชาติ ของเราด้วยท่านทราบไหมธงไตรรงค์มีกี่สีไทยไตรรงค์มี3สีครับ3สี1สีแดงขาวน้ำเงินขาวแดง3สี นะครับ3สีแสดงถึง3สถาบันครับ1สถาบันแห่งชาติ2สถาบันศาสนา3สถาบันพระมหากษัตริย์ไปดูสิครับธงไตรรงค์นี่เกี่ยวกี่ปีครับ180ปีมาแล้วครับ นะครับนี่คือการยึดมั่นของเรานะครับในคนไทยนะครับก็ฝากไว้คนอเมริกาไม่มีครับ3สีมี50ดาวทำไมครับเขามีอยู่50รัฐแต่ละรัฐเป็นเอกเทศอย่าไปตามเขาไม่ต้องตามเขาฝรั่งเศสก็มี3สีนะครับแต่เขาไม่มีความหมายเหมือนเรานะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ถามตัวเองว่าธงไตรรงค์มีกี่สีนะครับผมคิดว่า กระทรวงศึกษาต้องไปปรับวิธีคิดนะท่านจะผลิตคนรุ่นใหม่ให้มีคุณภาพมีความสามารถ ที่ทุกโรงเรียนจะบอกนะ1ความรู้คู่คุณธรรมผมจำได้แม้กระทั่งจุฬาลงกรณ์ท่านสอนตรงไหนความรู้ก็สอนก็เยอะแยะหมดแล้วคุณธรรม ความเป็นคนที่ดีความเป็นคนที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมอยู่ตรงไหนไม่สอนเลยครับมันอย่าไปพูดใครหน้ากระทรวงศึกษากรุณาด้วยครับท่านรัฐมนตรีกรุณาด้วยกำลังคิดกันว่าจะทำยังไงจะเปลี่ยนหลักสูตรนะไปเตรียมซะให้คนรุ่นใหม่เป็นยังไงวันนี้ก็ขอให้พวกเรา RE อย่าทะเลาะกันนะครับ ใช้เวลาว่างไปเติมพลังความคิดครับกลับไปเรียนซะหน่อยครับมีของใหม่ๆอีกเยอะเลยครับ recu.com ครับท่านทราบไหมกฎหมายใหม่ๆมี2ฉบับกฎหมายผังเมืองออกมาแล้วนะครับกำลังจะคลอดอยู่แล้วกฎหมายอิงสิทธิ์คืออะไรสัญญาฝรั่งจะมาซื้อที่ได้ไหม30 ปีบวก30 ปี30 ปีรู้ไหมนะครับแต่ละแห่งเนี่ยแต่ละ area เนี่ยจะมีผังพื้นที่เฉพาะให้สร้างได้สูงกว่าปกติ ไปเรียนหนังสือซะท่านจะได้เปิดหูเปิดตาไม่ใช่ทำของเก่าๆอยู่เรื่อย ถึงเวลาแล้วที่พวกเรา developer ต้องปรับตัวเองและเปลี่ยนตัวเองถ้าเปลี่ยนไม่ได้ท่านจะตกขอบนะครับ ก็ขอให้พวกเรารักกันไว้ห้ามทะเลาะกันนะครับช่วยกันพยุงชาติให้อยู่ให้รอด นะครับเพื่อนๆ RECU ทั้งหลายนะครับรู้สึกอาทิตย์หน้า RECU CEO รุ่น2ก็จะนัดพบกันครับผมก็จะไปพบด้วยนะครับเพราะเขาคงอยากจะเจอ ใครกับผู้สูงวัยในวงการนะได้ไปคุยกับเขานะครับ ขอให้รวมตัวกันไว้รักกันไว้นะครับ ขอบพระคุณ RECU รุ่น 2 หน้าขอบคุณคุณเจริญครับ แห่งสอขอนแก่นที่เป็นตัวตั้งตัวตีรวมพรรคพวกให้รักกันไว้นะครับ รวมทั้งรุ่นอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่านขอให้ทุกคนโชคดีครับ สวัสดีครับ เปิด recu.com ครับ สวัสดีครับ